รู้หรือยังปลูกทุเรียนแบบไหน ไม่ต้องตัดหญ้าอีกต่อไป ประหยัดค่าตัดหญ้า
ถางหญ้าในโคกทุเรียนนะคะ หญ้ารกมาก
ก่อนหน้านี้ครูอ้อยเครียดมาก
เรื่องหญ้าบนโคกทุเรียนนะคะ เครียดมาก เบื่อมาก ต้องอดทน ต้องทำใจขนาดไหน บอกตรงๆเลยนะคะ เพราะว่าหญ้าขึ้นทุกเดือน ตัดทุกเดือนก็ขึ้นทุกเดือนนะ แล้วอันนี้ก็ฉีด กล้วยแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ กล้วยก็พยายามจะคิดหาวิธีการว่าจะทำยังไงดีนะ ที่จะไม่ต้องตัดหญ้า ไม่ต้องเสียตังค่าจ้างตัดหญ้า ค่าจ้างถางหญ้า และค่าจ้างฉีดยาในร่อง ครูอ้อยจะไม่ได้ฉีดยาบนโคกนะคะ ดูสิ เนี่ยขนาดตัดทุกเดือนนะ ตัดไปได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ขึ้นมาหนาอีก แล้ววันนี้ครูอ้อยก็ถางเป็นวันสุดท้ายแล้ว เพราะครูอ้อยหาวิธีการได้แล้วว่าจะทำยังไงนี่แอนแอนแอนเห็นไหมคะ นี่ นี่ไงคลุมพลาสติกซะเลย
เดี๋ยวถางหญ้าแล้วก็จะคลุมพลาสติกสีดำสำหรับคลุมหญ้านะคะ
เพื่อให้หญ้าตุย
ก็ไม่ให้ดินร้อนด้วยเนาะ ได้เหงื่อเลยอะ แต่วันนี้ดีที่แดดไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ
โอ้โห ดีใจจริงๆเลย แล้ววันนี้ครูอ้อยก็ได้ลงมือคลุมผ้าพลาสติกสมใจ แล้วก็ได้ปักลวดที่เป็นเหล็กลงไปในผ้าใบสีดำ
เพื่อกันไม่ให้พลาสติกเปิดขึ้น จนทำให้แสงแดดยังส่องได้อีก เมื่อหญ้าไม่โดนแดด
เขาก็จะเริ่มเหลืองและหญ้าก็จะตุ้ยในที่สุดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะครูอ้อยจะให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ และถ้าใครอยากทำตามครูอ้อยนะคะ ก็จะแนะนำวิธีการให้ก็คือว่าใช้ผ้าพลาสติกสีดำนะคะ หน้ากว้างสองเมตร ซื้อเป็นม้วน ม้วนละร้อยเมตร หรือจะซื้อละสิบเมตรก็ได้นะคะ แล้วก็ซื้อหมุดแบบนี้นะคะ ก็คือหมุดเนี่ยกล้วยจะใช้ที่มีขนาดยาว ยี่สิบเซนติเมตร จะได้ปักได้ลึกยิ่งขึ้น ก็จะมีพลาสติกกันไม่ให้ทะลุได้ เมื่อกางผ้าสีดำเสร็จแล้วก็ดึงให้มันตึงๆนะคะ สองด้าน หลังจากนั้นเราก็ปัก
แผ่นละ หกถึงแปด จุด
และถ้าใครอยากจะได้ผ้าพลาสติก และหมุดปักก็สอบถามครูอ้อยได้ค่ะ อยากมีความสุขแบบครูอ้อยและยิ้มสวยๆ ต้องคลุมหญ้าด้วยพลาสติกสีดำ ลองสิ สบายไปหลายปีเลย